ตอนนี้มาอยู่กับคุณเล้ง คุณเอิร์ธ และคุณเฟียสเนาะ สวัสดีกันหน่อยสิ อย่าเงียบเกิน
สวัสดีครับ
ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาไลฟ์สดตอนตีหนึ่ง มันจะมีคนดูไหมเนี่ย คิดว่ามีคนดูไหมทุกคน
ฉันคิดว่ามีแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงหรอก
คิดว่าไงเปียก
ไม่มีคนดูอ่ะศูนย์ศูนย์
ที่ไหน
กำลังเข้าเลย
ไม่เห็นอะ ไม่เห็นนะครับท่าน
อ๋อ
ตอนนี้เด้ง แอดมาแล้ว
อ่ะแอดแล้ว
โอเค ออกกับตันก่อน
วันนี้เราก็มาเล่นในด่านคาริน่าเนาะ ดูก่อนใคร ดูตั้งเป็นหลาย อี พี เนี่ยสำหรับ Secret ของคาริน่า คือใครมาดูไลฟ์สดเนี่ยก็สามารถดูได้เลย และดูย้อนหลังได้ด้วย ไม่ว่ากัน ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงเนาะด่านคาริน่า อืม
ครับ
ได้รู้จักมาสโกะยัง สรุปรู้จักมาสโกะ
รู้จักแล้วครับ
ไม่ทราบว่า เราสอนเอา secret เลยไหมหรือว่าเราสอนเอาคาริน่าอย่างเดียว
มันเหมือนกับว่
สอนเอาเรื่องคาริ
เอาคาริเอา
า
น่า
คาริน่าเลย ไลฟ์สดเป็นเส้นทางที่รัดมาก ส่วนส่วน Secret ค่อยเป็นคลิปวิดีโอดีกว่า
ใช่
มาก
โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วเนาะ ไปต่อเนาะ อาจจะกระตุกนิดหน่อย โอเค แสงไม่โหลดด้วย ถ้าฝั่งนู้นนะครึ่งนึงเลยนะน่ะ โอเค อ๋อ ทำไมหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย โอเค สร้างเลย เดี๋ยวผมสร้างให้ มา
อ๋อ เกือบเป็นฟัน
คนคนที่มี Secret ครบก็สามารถปลดล็อก
กัปตันอยู่นี่แล้ว
อันนี้
ได้เลย ความทรงจำ คาริน่า memory สร้าง โอเค เข้ามา
วิธีวิธีปกแล้วก็ chapter หนึ่งให้เก็บกระดาษและ chapter สองให้สู้บอส มันก็จะได้คาริน่า
อืม
memory
ใช่ โอเค เข้ามากันยัง เฟียสเล้งมา
แต่นี่เราตัวอยู่ได้อีกหนึ่งคนครับชื่อว่าเปียก
เล้ง เข้ามาเร็ว
เปียกค่ะ
บักล็อบบี้
บักล็อบบี้เหรอ
คนค่ะคนเขาสร้างล็อบบี้เยอะเกินเกินเลยออกเขตละ
อืม
เอ้ย เหลือ
เหลือลิง
ไม่เห็นไม่เห็นของกัปตัน
ไม่เห็นเหรอ งั้นเล้งลองสร้างไหม
อ๋อ
อืม
โอเค ออกก่อนทุกคน ออกออกออก เล้งลองสร้างไหม
ได้ได้ได้
มันจะเห็นไหมอ่ะ เยอะเกิน
อ๋อสร้างการ์ตูน
เลยรอไปแล้วไงมันก็เลยไม่เห็น
โอ้
หนึ่งนะ เล้งสร้างยัง
สร้างแล้ว
สำหรับเพื่อน
สร้างแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องไปซื้อคนน้อยทางเนี้ย
โอ้นี่ไงเห็นละเห็นละโอเคเห็นละ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเอิร์ธ
ไปครับ
เอิร์ธเอิร์ธเข้าเข้าเลี้ยงไม่ได้อ้าว
อ่ะเลงเออเอิร์ธ
เอาเออรับเออรับเพื่อน
เอิร์ธเข้ามา
เออรับเพื่อนอย่าง
งั้น เดี๋ยวก่อน
เออรับแล้ว
อ้าวทำเอิร์ธก็รับแล้วเอ้ยหรือเปล่าเออเอิร์ธก็รับแล้วแต่ว่ามันไม่มีที่กดคำว่าจอย
อืม
อ่า
เนี่ย
มักเยอะจัง
มันเป็นเพราะอายุหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวอ่ะ
โอเค
ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับโทรศัพท์มากกว่าเนาะ
อืม มันเกี่ยวกับที่ interface หน้าจอ
แต่ผมเกี่ยวกับว่า
โอเคเข้ามากันครบแล้วใช่ไหม ไปกันเลย
เออเออเออ
โอ้ย สรุปให้ใครสร้าง
โอเคเดี๋ยวเอิร์ธเป็นคนสร้าง
เออสร้างใช่ไหมโอเคสร้างเลยสร้างเลย อันนี้มาแล้วอ่ะโหอันสุด
สร้างแล้วสร้างแล้ว
บอกครับเด็กนะ
เสียงเสียงเสียงสำหรับคาริน่าเนี่ยจะดูแปลกๆหน่อยนะเป็นเสียงแบบความลับความลับแบบ top secret ใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้ว
ใช่เลย
ใช่แล้วครับหัวหน้ากัปตัน
อืมฉันไม่ใช่หัวหน้า
พอมาถึงนี่แล้ว
ใช่เราเราไปก่อนแล้ว
Thanatophobia สำหรับคาริน่าเมมโมรี่เนี่ยเนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับของตัวของคาริน่าเนาะ ซึ่งทุกคนจะ
ใช่ครับ
กูไม่มีตะเกียง
กลายเป็น ทุกคนจะกลายเป็นคาริน่ากันหมดเลยด่านนี้จะไม่มีไฟให้ใช้นะ
แต่ว่าอยากรู้ว่าหน้าคาริน่าเป็นยังไงมันจะน่าน่ารักไหม
ก็ดู อืม
โอเค
หน้าอย่างด
โอเค
เอ
หน้ายังดำเหมือนอันเก่าโอเคเออดูละ
ไอ คนรูปหน้า roblox อันนี้ถ่ายอยู่นะ
อ๋อไลฟ์สดกันอยู่
กัปตันคะเหมือนแบบว่าคาริน่ากำลังฝันอยู่ใช่ไหมคะ
อืมใช่ตอนนี้คาริน่ากำลังฝันอยู่ซึ่งประตูไปเรื่อยๆแต่ที่จำไม่ผิดคือมีฉาก jump scare เอ้ยจากฉาก jump scare ตรงนี้ด้วยโอ้โหนี่ไง อุ้ยมาสโกะ
อ่ะ
มาสโกะคนสวยเนี่ยเราตื่นจากฝันร้ายแล้ว
โอ้โอ้ โอ้เราฝันร้าย ขอไปหาพ่อแม่ก่อน
อืม โอเค
และพ่อแม่ก็หายไป
เราเปิดประตูมาทางนี้
ฉันฉันต้องไปบอก
ความจริงแล้วเราต้องออกไปก่อนนะ
พ่อกับแม่แล้ว
ออกไปทางนี้ด้วย บ้านบ้านก็อันนี้เป็นบ้านของคาริน่าอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ำของมาก
มันเป็นมันเป็นความ
พ่อแม่
เป๊ะเลย
ฝันที่ ดูน่ากลัวมาก ฉันควรเอากุญแจไปเปิดประตูนั้น
ฉันต้องหา
ซึ่งกุญแจจะอยู่บ้านหลังนี้เนาะมันมืดมากเลยนะข้างนอกควรใช้แบบตาแบบสูงมากเลย
กุญแจ
ไปเลย
เอ
เจเข้าไป
อเราทำตาโบอยู่
มันก็เป็นระบบกระเป๋าแบบเก่าเนาะด่านนี้
แต่เอิร์ธก็ลืมไปว่าเอิร์ธก็เพิ่มแสงได้แต่ว่ามันจะแสบตา
ตอนนี้
อืมอืมอืม
เออตกใจ
โอเค cutscene พ่อแม่ สวัสดี
ฮัลโหลสวัสดี
จ้าเอ๋
มาสโกะแล้วก็แล้วเราก็ตื่นอีกมาเรื่อยๆเลยนะ
หวาน
ส่วนต่อไป
ได้รับฝันอีกแล้วเหรอ เอ่อ
ระวังผี
อ้าวเอ่อแล้วไงต่อเหรอครับกัปตัน
เกิด รอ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  ม
อ๋อั
นคือเสียงอะไร
ลอง
ฉันควรไปดูสักหน่อยนะ
ค่ะ
เปิดไปเลย
ระวังผีเด้อ
แล้วก็ประตูทางใต้ดินก็จะเปิดเนาะ
ได้เลย
เฮ้ย
อุ้ย
กระถางต้นไม้แตกฉันควรเก็บมัน ซ่อนมัน ไป หลังจากนั้นถ้าเรามาเอามันไปซ่อนที่บ้านหลังที่สองเหมือนเดิม ที่เราเอากุญแจเมื่อกี้ ไป เข้าไป
ใช่
มองไม่เห็น
ตรงนี้ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆเนาะ
เออเออเขาเออโอ
หลังจากนั้นเราก็จะ
โอเค ตรงนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหมืด
เอ้ย ทำไมชั้นใต้ดิน
เลย
พ่อเขาบอกว่าห้าม ห้ามเข้าไปข้างล่างนั้น โอเค หลังจากนั้นภารกิจก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนี่นะ
ระวังผีเด้อ
คือเก็บอันนั้นเนาะ แล้วก็จะมีตัวศัตรูมาไล่เรา ซึ่งจะเป็นตัวในถ้ำ chapter สองที่เรายังไม่เคยเห็นเนาะ
เป็น
ผมก็ยังไม่ได้ไปอัด
chapter สอง
อันนี้ก็ อัน ขอทางออกไว้เป็นอันสุดท้ายนะ
ได้
อุ้ยผีผีไล่ผีไล่
ระวังผีหน่อยนะ ผีวิ่งเร็วอยู่นะ อุ้ยตกใจ
โอ้
คาริน่า
ผีเริ่ม
ฉันเห็นแสงนะ อุ้ยโดนซูม
เออ
ช่วยด้วย อย่าทำฉัน
โอ้
เสียงแบบมิฮาริ
อุ้ย แค่เห็นแล้วเออก็เสียวอ่ะ
โอ้ no
โอ้แสงมาแสงมา
โอ้ยตายเลย
เราเจอคนเจอแล้ว
ภารกิจก็เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ไม่ต้องวางดาบนะทุกคน
ใช่ อันนี้เออรู้เพราะว่ามีคนเล่นนะ
โอเค
อุ้ยผีติด
โอเคดีอะ ไม่คือผีว่าจุดเกิดผีอยู่ไหน
จุดเกิดพี่ โอ้ย มันมืดอะ มันไม่ค่อยมองเห็นทางสักเท่าไหร่เลย มันมืดมากเลยนะไม่มีหรอกมั้ง
แต่ โอเคถ้างั้นเออเก็บก่อนเผื่อทุกคนตาย
โอ้โน โอ้ย
โอ้
ตายอีกแล้ว
มีคนหนึ่งตาย
โอ้โหผีติดบั๊ก
ดูเหมือนว่ากุญแจสามกุญแจสาม
จะค่อยเอา
อ้า
รู้สึกว่าจะค่อยแยกทุกคนไม่อ้อยไม่ค่อยออกเพราะเนื่องจากเป็นคาริน่ากันหมดเลย
เจ๊ เจ๊ อุ้ย
ถ้ามันมีไนท์แมร์คงไม่รอดแล้วล่ะ
เออ
ตายกันฉ่ำๆเลยเนี่ย
ห่วย
ตอนนี้เนี่ย
ทางตรงกัน
เราเจอห้องครัวนะแต่
สวัสดีเด้อ
ตายได้ไง อ๋อผีมันวาร์ปมาใช่ไหม ถึงว่าล่ะ ตกใจ หุ้ย อีกสองอันนะทุกคน
อุ้ยมันมามาแอบแอบ
โอ้
ไม่ทัน
เออ
แล้วผีทรงกรอบ
ทุกคนพอจะรู้ไหมว่าอีกอีกอันนึงอยู่ไหนห้องครัวเอ้ยห้อง เขาเรียกว่าห้องอะไรห้องครัวเก็บแล้ว
เหลือสองอันหืมผีมาผีมาเป็นเลย
แต่ไม่ใช่มีคนเก็บห้องเออเพื่อนระวังระวังเออ
มันก็เปิดไม่ได้อะเนาะ ระวังระวังกันหน่อย
ตอนนี้เหมือนแต่ว่าผีมันควบคุมยากอะ
อืมอืม
ผีมันแบบว่าควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะว่ามันไวเกิน แล้วก็พูดถึงก็มา
มันมืดมากเลยนะ
เออ
ตรงสวนหลังบ้านอ่ะ มัน เออมันคือพื้นที่อะไรตรงเนี้ย อ่ะ
เอ๊ะ
ใครล่อผีมาเนี่ย
แต่แล้วและเขาเรียกว่าอะไรอะสวนเรียกว่าผมขอพูดคำว่าสวนแล้วกันมันเหมือน
โอ้ โอ้โนโอ้
ที่สวนอ่ะ มันมีเสาเออ
ย แต่กุญแจ
ระวังนะกัปตัน
กุญแจอะไร
โอ้ตอนนี้ผี
โอ้ ว้าวมาตรงนี้
ผีไปห้องครัว
ระวังผีเด้อมาว้าวว้าว
โอ้โน
เอ๊ะเจ้าไปแล้ว
มัน มันก็เกิน
ดูเหมือนว่าอีกอันหนึ่งมันยาก
มันก็เกินไป ผีตัวเนี้ยวิ่งเร็วมาก ถ้ามีไนท์แมร์คงไม่รอดไปนานแล้วล่ะทุกคนอะ
ใช่
โอ้โห
อ๋อผีมาไล่เอิร์ธแต่ว่าเอิร์ธเข้าบ้านไม่ได้มันมืดโอเครอด
ใจท้องนี่น้องไอ้ท้องนี่ของ
เข้าด่วนเลย
เดี๋ยวว่าแต่ร้องเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีจ้าเอเอิร์ธตาย
โอ้ เอ้า คุณจะไปยืนใกล้ประตูทำไม
อ้าว
อันนั้น
โอเคเดี๋ยวอันสุดท้ายเอิร์ธเก็บ
โอเค สวยจ้า
โอเคทุกคนปิดเลย
ตบมือ ตบมือ แล้วเราก็ตื่นจากฝันร้ายอีกทีนึง
ดูดิ
เป็นการ
เราเราฝันเราฝันเป็นผีอะไรเนี่ย
ตื่น
เขาเป็นอะไรอะ
เสียงเอิร์ธก็เหมือนเด็กอยู่เอ๊ะเข้าใจดีเปิดพ่อน่าจะไม่รู้นะ
ชั้นใต้ดินถูกเปิดออก
ใน
ฉัน
นี้นี้จะ
ไม่กลัว
จุดสติอารมณ์ผี
เปิดประตูสวิตช์
ด่านนี้ก็ดูทรงเหมือนเดิม แต่มันเส้นทางมันไม่ค่อยเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
คือมันมีรากไม้เพิ่มเข้ามา ที่ชั้นใต้ดินเป็นภัยเพราะตัวอะไรบางอย่างเนาะ อย่างเช่นไซโตะตามทำนองนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องนี้กันแน่ ไซโตะหรือบอสลอยหรือว่าอะไรกัน หรือตัวที่มันหน้ามันคล้ายเหมือนซามาเปล่า
ใช่ถูก
ตามฉันมาสิ <laughs> หลังจากนั้นให้เราเปิดสวิตช์พร้อมกันนะ
อ้าวอ้าวแต่ว่าเอาเปิดสวิตช์พร้อมกันเหรอ
ไม่ต้องพร้อมหรอกเปิดไปเลย ไม่ต้องเปิดพร้อมหรอก เปิดไปเลย
เอาเอารออยู่
โอเค ไปเลย ส่วนเธอคนนั้นเราก็เธอเป็นใครก็ไม่รู้จักเนาะ อันนี้ก็
ใช่ แล้วเธอมาที่นี่ทำไม
อันนี้ก็ดึงสวิตช์หกอัน
ให้ติด
ช่วยกันหน่อยนะ
ทุกคนระวังเอ้ยเราเจอแล้วอ๋อแต่ว่าเราให้เพื่อนเปิดสวิตช์
ช่วยๆกันแยกย้ายกันหน่อย
เอาไง
ไม่ต้องตามมานะ อย่าตามมา
แยกๆกันไป
มีกันตั้งสี่คน
จริงๆแยกก็ได้นะไม่ต้องตามหรอกเขาให้ชีวิตหลายอัน
โหเราเจอประ
ชีวิตไม่จำกัดเลยด้วยซ้ำ
เราเจอประตู
พอ พอตายไม่สิ้นสุด อ้าวดูดูเหมือนว่าเออจะเจอใครด้วย
ไข่
ก็ ก็ตามคนข้างหลังที่ตัวคารีน่า
ตัวคาริน่าเหมือนกันหมดแล้วเป็นใครล่ะ
จะว่าไปแล้วไม่มีตัวผีใช่ไหมครับกับตัน
อะไรนะ
วันนี้เราเจอทางออก
ไม่มีตัวผีใช่ไหม
อันนี้ไม่มีผี
โอเค
เดี๋ยวรอทางออกนะ
ได้รออยู่
ขอหาปุ่ม ปุ่มมันอยู่ไหน
เช็คแป๊บนึงนะ โอเค
เจอละ
เดี๋ยวขอค้างไว้สักแป๊บนึง
โอเค
โอเค
ครับมา
เจอแล้วใช่ไหมไปเลย ตาตามฉันมาสิ
ตามฉันมา ตามฉันมาดิเจ้าหนูน้อย
ไซโตะ ไซโตะพูดนะ แต่เราไม่เจอไซโตะ อันนี้ก็อะไรเนี่ย ทำ โอ๊ยติด กระตุกมาก อันนี้มูดึง
ให้ให้เปิดท่อ
หมุนวาล์วใช่ไหม สี่อันอันนี้สี่อัน
หมุนวาล์ว แต่เขาไม่ขึ้นว่ากี่อัน เออหมุนวาล์วได้แค่หนึ่งอันอะหมุนวาล์วสีฟ้า
เดี๋ยวจะลองเพิ่มเสียงดูนะ อันนี้ยังมีเสียง้อยู่
ได
ทริคเล็กๆน้อยๆ
ต้องหมุนวาล์วกี่รอบ
หมุน หมุนวาล์วจนกว่าเสียงไอน้ำจะหยุดไหลอ่ะ ถ้ามันมีเสียงไอน้ำหายก็ไปได้เลย
โอเคนะแต่ว่า เราไม่ค่อยได้ยินเสียงหน่อยนะ
อืม โอ๊ย โอ้โหย มันก็เกินไปสภาพนี้
แต่ว่า แต่ว่าเอิญก็อยากรู้เหมือนกันว่าพ่อแม่ เป็นยังไงบ้าง
เล้งเจอไหม เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องวิ่งไปทางเขาวงกตกล่องนั่นอีก มัน มันเป็นเส้นทางบังคับของเราอยู่แล้ว แต่มันจะมีฉากจัมป์สแกร์นิดนึงเนาะ ไอ้น้ำนี่เราผ่านไปไม่ได้เดี๋ยวโดนฉีก หมุน
เอ๊แต่ว่าอันสีฟ้ามันยังไม่อันนี้เลยนะ
หมุนวาล์วจนกว่าเสียงไอ้น้ำจะหยุดไหลอ่ะ ฟังดีๆหน่อย มันจะมีเสียงไอ้น้ำอยู่ ถ้าเราหมุนจนกว่ามันเสียงหายอ่ะ นั่นแหละ ได้แล้ว โอเคไอ้น้ำหายไปแล้วทุกคนมาเลย
โอเค
ตอนนี้ให้เราก็มาทางนี้ ซึ่งมันเป็นทางแคบๆมันไม่มีตัวอะไรหรอกแต่มันมีฉาก
ใช่ เราเราจะไปแล้ว
jump scare
แต่อาจจะเป็นเขาวงกตเนาะ
โอ้ no เธอโผล่ไม่ได้ไง
บอก
ไปปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป
เออเราหลงค่ะเออ
มาเร็วทุกคนรออยู่นะ
อ่าได้ได้เราเราจะถึงแล้วเออ
เอ้า
อ่ะ
เกิดเอ้า อะไรอ่ะ ตรงนั้นอะไรอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ นั่นใคร เฮ้ย
คุณ
เธออย่าทำอะไรนะ
ใครอย่ามาใกล้ฉันฉันกลัวแล้ว
อย่ามา
เอาหน้าหน้าประตู
acting ได้แบบดีมากอันนี้คือมาสโกะเนาะที่บอกว่าถ้าเธอ ถ้าถ้าเธอ เอ่อถ้าไฟเปิดอ่ะ เธอจะหยุดอยู่นิ่งแต่ถ้าไฟดับเธอจะเคลื่อนที่มาหาเรา ทุกคนทุกคนอยู่เอาอันเอาถ้าผีสตันปุ๊บคนละปุ่มเลยอันนี้แหละอันนี้ที่เราต้องสูบเธออยู่คนละมุมเลยทุกคนอยู่คนละมุมเลยคนละมุมคนละมุมคนละมุม
ใช่ เดี๋ยวก่อน เออได้ได้ได้
โอ้ยเมื่อกี้ผีทีโพสเอ้า
โอ้ โอ้ โอ้
บอกแล้วให้อยู่คนละมุม
เราไม่เห็น
มา
เรา
โอ้โหไกลเกิน
เราจะเปิดแล้ว
โอเคทุกคนเปิดเลยตอนนี้แหละที่ผีสตัน อุ้ยใครตายเพิ่มอีกอ่ะ
โอ้
หนึ่ง
ลิงตาย
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
เหลือเหลือผม กับ ใครนะ
กับตัน
เออ
มาสิ
ผิดชะตาน่ะอ๋อต้องต้องเออ
อ่ะทุก อ่ะทุกคนตายก่อนไหมทุกคนตายก่อนไหมมันจะได้แบบ
เอาทุกคนตาย
อ่ะทุกคนชี้แจงกันนะอยู่คนละมุมกันเลยนะอยู่คนละมุมนะ เราจะไม่มีมุมอื่น
ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขออยู่ตรงนี้อ่ะ
ถ้าถ้าถ้าผีไปหาใครให้หลบให้ไปตรงนั้นแหละเร็ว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 เลย เอ้าแล้วใครยืนอยู่ตรงนั้นล่ะ
เฮ้ย ตาย
ใครตายเอ่ย
อ้าวเกือบเกือบเกือบแล้ว โอ้
เฟียสตายเหรอหรือว่าเล้งตายเล้งคงไม่ตายหรอกเล้งยังกดปุ่มอยู่เลย
ค่ะ เออหลังจากที่ผิดชะตาเร็วเร็วเร็ว
ผีสตัน โอ้เกือบแล้วมาล่อผีมาล่อผีมา ล่อผีมาตรงนี้
เดี๋ยวล่อมาที่มุม
อืม มามาสิจ๊ะ มาโอเคหลบตรงนี้เลย
โอ้ ผีมาทางนี้อย่ามัวแต่สตัม
ให้มัน มันสตันอยู่มันสตันอยู่อย่าเพิ่งเร่งมันอ๋อแล้วผีไปทางนู้นนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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  โอเคหนีเลยหนีเลย
โอ้ แต่ว่าเพลงนี้เหมือน
ตอนนี้แหละตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละ ไปเลย
มากเลยนะ
สับเลย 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 มามามา
ผม
อย่าอย่าอย่า
โอ้ มาแป๊บนึงแป๊บนึง
อู
ผีครั้บเอาใคร
ผีเอาฉันผีเอาฉัน
เออ
แต่นี้ตอนนี้เหลือสามคน
โอเคทุกคนสับเลย สับเลย สับสวิตช์เลยทุกคน
อ๋อเดี๋ยว เออไม่ทันไม่ทัน
เอามาทัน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 มามามาล่อมันมาล่อมันมา
อ๋อทันเหรอ
ล่อล่อตรง
แต่ว่าเหลือ เออเกือบ
อ๋อล่อมาล่อมาล่อมา
โอ้ย เอาไม่เกียร์ตอนไฟกับพริบ
สวย
อ่ะมัวรออะไรครับ
ให้มันไปทางนู้นอ่ะ
เมื่อกี้เหลือสวิตช์อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดแต่เออเปิดแล้ว
เหรอ มันเด้งก่อนมั้ง อุ้ยหนีเร็ว
อยู่
สับ
โอเค
อย่าเพิ่งสับนะอย่าเพิ่งสับ
ทำไมอะ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ผีไปหาใครล่ะ
ผีไปหาผม
อุ้ย
เออมาอื่น อ้าวผมไปไกลแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผีสตาร์ทแล้วกดเลยกดเลย
เอง ไปนี่
สองคนจะรอดปะ
อุ้ยใกล้เกิน ตัวนี้อันตรายนะเนี่ยโอ้โห ถ้าเราเดินชนมันเราก็ตายนะ
ใช่ ผีชอบความมืดไง
โอเคสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้ว
แล้วไฟตก ไฟแล้วครับ โตต้องควบคุมของทุกคน
อ๋อมันตกมาได้ไง
ไม่ก็คือ แล้วก็อยากรู้นะว่าไซโตะคือใคร เหมือนไซโตะ จะเจอ ผีชื่ออะไรนะ ไอ้ด่านแรก chapter สองอะ
มาเร็วอย่าเพิ่ง stun สิจ๊ะ โอ้โอ้โอ้ไปทางนู้นแล้ว มามา
เหลือ
ศพละเนระนาดเลย สวยไปเลยนี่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  นี่น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะอู้มันไปหาทางนู้นน่ะ โนโนโน
มันไปหาเลี้ยง
เหลือลิงก์เหลือลิงก์กับฉันใช่ไหม โอ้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 
ใช่
no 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 โอเคสตาร์ทแล้วนี่โอเคกดเลยกดเลย
ตาม กัน กด ถ้าเล่นคนเดียวน่าจะไม่ไหวแหละ
เล่นคนเดียวแต่ส่วนใหญ่เขาเล่นคนเดียวใช้เวลาสามสิบนาทีโอ้โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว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 โดน
มันต้องเป๊ะๆอะ
ล่อผีมาทางนี้ก่อนโอเคสตาร์ทแล้วกดเลยกดเลย
ตอนนี้ตาม ตามกับ โอเค
โอเค มา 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 มา
ไปนี้ก่อน
สวยหนึ่ง
เป็นสตัน
แต่เราเหยียบเก็บดักเองไม่ตายนะ สวยสอง
โอ้
โอเค อาสตันอีกรอบนึง
สตัน รอ
โอ้ โน โน ค่ะ
ผีตามทั้งคู่เลย
อย่าทำอะไรผมเลย อย่า
ตอนนี้มันตามกัปตัน
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบ เกือบ
ตามเลี้ยง
โอเค สตันแล้ว
ตามสตัน เอ้ย
โอ้
เมื่อกี้เออ
อุ้ย โดนฉีกร่างเป็นชิ้นๆเลย โอ้ my god เล้งสู้ๆ เหลือเล้งคนเดียวแล้ว เล้งเก่งมากเลยนะสำหรับด่านนี้
เหลือนายคนเดียว
รอแป๊บหนึ่งเนาะ
จะรอดหรือเปล่าโอเคผีสตาร์ท แต่เหลือแต่เหลือสมิธอันเดียว
สวยแล้ว สวยแล้ว
ทำยังไงก็ได้ขึ้นหมด
สวิตช์อันนั้นน่าจะบั๊กนะ มันก็ล่วงมาหมดนี่ มัน
เอา
เออ มันบั๊กนี่แหละ โอเค ในที่สุดผีก็ตายละ
อ๋อ แล้วก็ตกใจหมด
เราออกไปเลย ในที่สุดมาสโกะก็ตายละ ด่านต่อไปเราก็ต้องแก้ puzzle เนาะ
ใช่
โอ้ยติดอีกแล้ว
รู้ไหมว่าเอิร์ธรู้ได้ไงเพราะว่าเอิร์ธจำได้
หา crowbar เดี๋ยวหาดาบให้
โอบาเอ้ยหา
เนี่ยตรงเนี้ยหยิบ
อันนี้ก็อาจจะรู้
หยิบไปพังให้หน่อย ใช่ อันนี้ก็เหมือนเดิม
หาดาบ
อันนี้คือแก้สวิตช์
คาตานะเลย
เอาไปเลย เอาไปเสียบเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไปพัง พังให้ มีคนไปพังยัง หยิบนี่ได้เลยเนาะ โอเค
เออตกใจ
มีสีอะไรบ้างจ๊ะ โอเค หนึ่งสอง หนึ่งสองสามห้า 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 โอเค สวยจ้า
สวย
เอาดาบมาด้วยนะ
อ้าวเราได้อ้าว ดาบอยู่อ๋อ แป๊บนึงนะเรามือนิดนึง
สวยจ้า สวยจ้า สวย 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 มาวางเลย เราต้องมาดูตามนี้แล้วไปจุดเนาะ
มันไม่ได้พวกนะมันแล้วลืมแล้ว
แล้วก็ไปทางนี้ต่อ ทางนั้นเหมือนเป็นทางออกนะทุกคน เราเจอแสงแห่งอิสรภาพแล้ว
แม่
กดเข้าไปเลย
เรา เรา
เย
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
่
เออ
รับเหรียญเลย
ทำไมมันดูแปลกๆ สวัสดี โอ๊ย ซามะ นี่มันซามะไม่ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้น
น่ากลัว
กลัวเหรอ
โอ๊ย ล้ม โอ้โห หนีเร็วทุกคน โดนซามะไล่ ซามะเวอร์ชันเก๋นี่นะ
แกจะไปไหน แกไม่มีทางรอดพ้นได้หรอก
ฮะ ซามะของแท้นี่หว่าไม่ใช่
ฉันจับแกได้แล้ว และฉันก็จะ
แกไม่มีวันหนีจาก โอ๊ยโอ้ no ฉันนาย
แกเป็นโรค
อ้า เรียบร้อยโดนซามะที่โดนซามะปล่อยลงหลุม หลังจากนั้นเราก็โดนเป็นหุ่นเชิด
ช่วยเราด้วย เราปลดปล่อยตัวเองไม่ได้ ฉันต้องขอโทษที่นายตายด้วย ฉันขอโทษ
อันนี้ก็เป็น สิ่งที่ อืม
วิญญาณ
ฉันขอโทษ โอเค ตั้งแต่ตรงนี้เราก็ออกได้เลยนะ ทุกคนไปดูตะเกียงกันเถอะที่เราได้มาเนาะ
ได้เลย
โอเค
นี่ยังดีอยู่ใช่ไหม คงไม่ค้างไม่กระตุกอะไรเนาะ จากที่เรามาแล้ว
ตอนเขาก็เหลือตะเกียง
ปวดเหรอ
ไนท์แมร์แล้ว
อืม
จะค่อยเล่นพรุ่งนี้ ไม่ก็เดี๋ยวนายไงก็เดี๋ยวพวกเธอง่วงนอนอ่ะ จริงๆเอ้ก็เคยเกรงใจอยู่นะ นี่ทุกคนมาดูตะเกียงกัน
หนึ่งจ้า
แป๊บนึงนะมารวมตัวก่อน
เราไปดูตะเกียงกัน
เราต้องมารวมตัวก่อนเราจะได้รู้ว่าพวกเราอยู่ไหน รวมตัวที่ไหนก็ได้
ตอนนี้กัปตันยังไม่เข้ามา